بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين การช่วยเหลือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คนคนหนึ่งได้รับความสำเร็จในชีวิตทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์เนี่ย บางครั้งเราคิดว่าเพียงแค่ ทักษะความสามารถ ปัจจัยภายนอก เพียงอย่างเดียวแล้วก็จดจ่อโฟกัสอยู่กับสิ่งนั้น แต่ความจริงแล้วนั้นปัจจัยสำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงช่วยเหลือคนคนหนึ่งนั้นอยู่ กับปัจจัยเหล่านี้นะ เป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านมุสอับ บินซะอัด ท่านได้เล่าหะดีษนี้ว่า รออา ซะอดุนท่านซะอัดบินนบีวะกอสเนี่ยมีความเห็นมีความคิด เห็นว่า อันนะละฮูฟัฎลันอะลามันดูนะฮูว่าตัวท่านเองนั้นมีความประเสริฐเหนือบุคคลอื่นๆ นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านซะอัดบินนบีวะกอสเป็นคนที่มีความเข้มแข็งมีความกล้าหาญเป็นนักธนูที่แม่นมาก ทำให้ท่านคิดว่าตัวท่านเองนั้นมีความเหนือกว่าคนอื่นๆแต่ไม่ได้อยู่ในเหมือนกับการตะกับบรนะแต่คิดว่าเอ๊ะตนเอง มีความสามารถเหนือมากกว่าคนอื่นจึงถามท่านนบีว่าตนเองเนี่ยจะได้รับ ความดีเหนือคนอื่นไหม ฟะกอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวกับท่านซะอัดบินอบีวะกอสว่า ฮัลตุนซารูนะ พวกท่าน จะไม่ได้รับชัยชนะ วะตุรซะกูนะพวกท่านจะไม่ได้รับริซกี อิลลาบิดูอาฟาอิกุมนอกจากผ่าน ดูอาฟาอิกุมด้วยกับเหตุของคนอ่อนแอของพวกท่าน ฮัลตัวเนี้ย เวลาแปลว่าไม่เลย นั้นท่าน จะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความสำเร็จใดๆก็ตามและท่านก็จะไม่ได้รับริซกีปัจจัยยังชีพใดๆหรอกนอกจากด้วยกับสาเหตุคนอ่อนแอของพวกท่าน คนอ่อนแอเป็นเด็ก สตรีคนวัยชรา คน ทุพพลภาพ คนยากจนซึ่งตาม ความเห็นของคนทั่วไปว่าบุคคลเป็นคนอ่อนแอเป็นคนที่ให้อะไรไม่ได้แต่ในความจริงแล้วนั้นในความอ่อนแอของเขาเนี่ยอัลลอฮ์ทรงเมตตาเขานะ ดูอาของเขานั้นมีน้ำหนักดูอาที่มีความบริสุทธิ์ใจมีน้ำหนักมากกว่าคนทั่วไป พอสภาพการต่างๆของเขานั้นอัลลอฮ์เมตตาเขา พูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสำเร็จใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นจากเราเนี่ยเราสอบผ่าน เราได้รางวัลได้สิ่งที่ดีๆเนี่ยก็ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์นะ นั้นเมื่อจริงๆแล้วอยู่ที่ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น บางครั้งไอ้ความสำเร็จที่เกิดขึ้นก็อาจจะผ่านความเมตตาของอัลลอฮ์กับคนอื่นที่มีส่วนที่เรานั้นมีปฏิสัมพันธ์กับเขา ก็ได้ เหมือนหะดีษนี้ รายละเอียดหะดีษนี้เป็นอย่างไรเรามาดูกัน การนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปรากฏว่าท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมุอัลลิมันเป็นครูผู้สอน รอฮีมันที่มีความอดทน ว่ามุอัดดิบันเป็นผู้ที่ขัดเกลา รอฟีกอน ที่เป็นเหมือนเป็นเพื่อน เป็นสหาย ว่ามุรับเบียน เป็นผู้ที่ขัดเกลาเป็นผู้ที่อบรมนะ ฮาลีมัน ฮาลีมันที่มีความอดทนตัวแรกนะมุอัลลิมันรอฮีมันผู้ที่มีความเมตตา นี่คือลักษณะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นครู ของอุมมะห์ ที่พยายามเห็นสิ่งที่ผิดแล้วก็จะบอกจะสอนจะขัดเกลา อบรมอยู่ตลอดเวลานั่นคือวิถีของความเป็นครูนะ ฟากานะไอ้ฟากานะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซารออาคอตะอันเมื่อท่านเห็นความผิดใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นมินอะฮัดิมินอัศฮาบิฮิจากบรรดาซอฮาบะห์เมื่อท่านเห็นบรรดาซอฮาบะห์ คนใดก็ตามทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ซาวะบะฮูบิริฟกินท่านนบีก็จะแก้ไขให้ถูก บิริฟกิน ด้วยความอ่อนโยนนะไม่ใช่ด้วยความแข็งกร้าวนะนบีนั้นจะสอนด้วยความอ่อนโยน ด้วยความปรารถนาดี ว่าอัรชดะฮูอิลัลค็อยรและท่านรอซูลุลลอฮ์ก็จะแนะนำผู้นั้นสู่ความดีนั่นคือ ลักษณะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถือเป็นลักษณะของครูผู้สอนเลยนะ ในการอบรมในการแนะนำเห็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ใช่เนี่ยก็จะแก้ไขจะอบรม ว่าฟีฮาซัลหะดีษในหะดีษนี้นั้นยารวีมุสอับบินซะอัด ได้ท่านมุสอับบินซะอัดซึ่งเป็นลูกชายของท่านซะอัดบินอบีวะกอสนั่นแหละ ได้รายงานว่าอันนะซะอัดบินอบีวะกอสว่าแท้จริงพ่อของตนเองนั่นคือท่านซะอัดบินอบีวะกอส ซอฮาบะห์คนนี้เป็นหนึ่งใน10คนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการันตีได้เข้าสวรรค์ไปอ่านประวัติของท่าน มีความน่าทึ่งมีความโดดเด่นอย่างมากเลย นั่นท่าน แท้จริงท่านซะอัดบินอบีวะกอสรอฎิยัลลอฮุอันฮุรออาเห็นนี่มีความคิดว่าอันนะละฮูฟัฎลันอะลามันดูนะฮูว่าตนเองนั้นมีความประเสริฐ เหนือกว่าคนอื่น เมนัดดุอาฟาจากคนอ่อนแอโดยทั่วไปเพราะตนเองเนี่ยเป็นคนที่มีความแข็งแรงเข้มแข็งกล้าหาญ รีกู้วะเทอันเนื่องมาจาก กู้วะ กำลังวังชากำลังของท่านมากกว่าคนอื่นว่าชูยาว่าชายาอาติฮีความกล้าหาญ ฟิลกอซวาตในสงครามต่างๆเนี่ยเป็นที่ประจักษ์เลยว่าท่านนั้นเข้มแข็งยิงธนูแม่น เป็นความคิดแบบนี้มีความคิดว่าตนเองเนี่ยมีความ มีทักษะมีกำลังมีความสามารถทำให้ได้รับชัยชนะในนัยยะเนี่ยสงครามต่างๆมุสลิมได้รับชัยชนะ فذكره النبي صلى الله عليه وسلم ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเตือนท่านซะอัดบินอบีวะกอส บิฟัฎลิมันฮุวะดูนะฮูมินัดดุอาฟาอะลัยฮิกับประเด็นว่าตนเองนั้นมีความประเสริฐเหนือกว่าคนอื่นจากคนอ่อนแอทั่วๆไปเนี่ย อันนี้เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะ เพราะว่าอะไรล่ะ ว่าอันนัลลอฮะยะรุซุกุฮุมว่าความจริงแล้วนั้นริซกีเนี่ยอยู่ที่อัลลอฮ์ให้ วะยันซุรุฮุมและความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ที่เกิดขึ้นมาบีซาบาบิดูอาอิฮิม ก็เกิดมาจากสาเหตุหนึ่งนะหนึ่งในนั้นคือเกิดจากสาเหตุของบทของดูอาของคนที่มีความอ่อนแอ คนทุพพลภาพ เด็กคนชราคน เป็นโรคภัยไข้เจ็บ นั้นดูอาของเขามีพลัง สิ่งที่เกิดขึ้นมาชัยชนะที่เกิดขึ้นมานั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากทักษะ ความเชี่ยวชาญในการรบอย่างเดียวไม่ใช่นะ แต่เป็นการหล่อหลอมรวมกันระหว่างทักษะในการรบแล้วก็ดูอา ของคนอ่อนแอคนทุพพลภาพ อัลลอฮ์จึงเมตตาให้ ว่าอิลากานัลกอวียุดังนั้นเมื่อปรากฏว่า คนที่มีความเข้มแข็ง ยันซุรุลลอฮุบิฮิอัลมุสลิมีนะ อัลลอฮ์ได้ให้ชัยชนะเหนือเหล่าบรรดามุสลิมีนบิฮิด้วยกับสาเหตุของคนที่มีความเข้มแข็ง มีทักษะ บิชูยาอาติฮิ แต่ความเข้มแข็งที่ว่านั้นผ่านความกล้าหาญของเขาวะกุวะติฮิและพลังของเขาฟีมุฮารบะติลอาดาในการรบกับเหล่าศัตรู ฟะอินนะฮูตะอาลาแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยยันซุรุลมุสลิมีนไอดอนช่วยเหลือเหล่าบรรดาผู้ศรัทธาเช่นเดียวกันบีดูอาอิบุอาฟาอิฮิม ด้วยกับการขอดุอาของคนที่มีความอ่อนแอเนี่ยดุอาของคนชราดุอาของเด็ก ดุอาของคนที่ทุพพลภาพเนี่ย มีพลัง วะตะซัลลุลิฮิมลิลลาฮิตะอาลาและการที่พวกเขามีความนอบน้อมถ่อมตนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะซาลิกะดังกล่าวมาเนี่ยที่อัลลอฮฺรับดุอาของพวกเขาช่วยเหลือผ่านการขอดุอาของเขาเนี่ย อันนะอิบาดะตับดุอาฟะเพราะว่าแท้จริงแล้วนั้นการอิบาดะห์การทำความดีของคนที่มีความอ่อนแอทุพพลภาพ ว่าดูอาอะฮุมการขอดุอาของพวกเขา อาชัดดุอิคลาซันมีความอิคลาสมากที่สุดมีความอิคลาสที่มากกว่า เขาจะจดจ่อเขาโฟกัสมากกว่า คือหลักการที่เราเรียนรู้กันมานะว่าดูอาที่อัลลอฮ์จะรับความช่วยเหลือนะหนึ่งด้วยกับอิคลาส การที่เขาบริสุทธิ์ใจกับอัลลอฮ์สองการที่เขานั้นมีความทุ่มเท มีความ หนักแน่น มีการโฟกัสคือจดจ่อและแสดงออกถึงความ อ่อนแอเนี่ย อันนี้เป็นจุดสำคัญไหมนะจุดที่มีความสำคัญ ดูอาที่จะมีพลังมากๆเลยดูอาที่สร้างความต่างคือดูอาที่ออกจากความรู้สึกของคนที่มีความรู้สึกว่าฟากก็ คำว่าฟากก็คือ ยากจนต้องอาศัยอัลลอฮ์อย่างแท้จริง เมื่อเรามีความรู้สึกในข้อนี้มากเท่าไหร่เนี่ยอัลลอฮ์จะ รับดูอาเรามากเท่านั้นอัลลอฮ์จะเมตตาเรามากเท่านั้น อันนี้เป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญการขอดุอานะ นั้นคนที่เขามีความอ่อนแอทุพพลภาพเนี่ยเขา กำลังของเขาเนี่ยมันน้อยเขาเห็นกำลังเขาน้อยทักษะความสามารถของเขาน้อยดังนั้นเนี่ยเขาจึงทุ่มเท การขอดุอาเนี่ยมาก พลังในการขอดุอาเขามาก เพราะอะไรเพราะกำลังของเขาน้อยทักษะอื่นเขาน้อยเขาจึงไปใส่ใจ ใส่พลังในการขอดุอา นั้นดูอามุตตรดูอาในยามคับขันเนี่ย อัลลอฮ์จึงรับนะเพราะว่าในยามคับขัน เราจะโฟกัสหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเต็มๆยิ่งเรามีความรู้สึกว่าเราต้องอาศัยอัลลอฮ์ มนุษย์ช่วยไม่ได้ใครช่วยไม่ได้ สภาพเนี่ยจะเป็นสภาพที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะรับดุอามากนั้นคนที่ทุพพลภาพ เขาจิตใจของเขาเนี่ยจะอิคลาสกับอัลลอฮ์มากกว่าโดยส่วนใหญ่นะ อิคลาสกับอัลลอฮ์มากกว่าแล้วเขาจะแสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนและต้องอาศัยอัลลอฮ์มากกว่าซึ่งต่างกันบางครั้งคนที่มีกำลังมีความสามารถเนี่ยเขาจะพึ่งพิงทักษะความสามารถของเขามากจนเกินไปทำให้พลังในการต้องอาศัยอัลลอฮ์นั้นมันน้อยลงอ่ะ นั่นคือความลับนะว่าหนึ่งในความลับของ การที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือให้ได้รับชัยชนะช่วยเหลือ ผ่านพลังการขอดุอาของคนที่มีความอ่อนแอ ด้วยกับสิ่งนี้เอง วะซาลิกะอันนะอิบาดะตุดดุอาฟาเพราะว่าการอิบาดะห์ของคนที่มีความอ่อนแอทุพพลภาพนั้นหรือคนยากจนนั้น ว่าดุอาอาฮุมและการขอดุอาของพวกเขานั้นอาชัดดุอิคลาซันมีความอิคลาสมากกว่า วะอักซารุคุชูอันมีความเกรงกลัวอัลลอฮ์มากกว่าคุชูนอบน้อมถ่อมตนกับอัลลอฮ์มากกว่า เพราะเขาต้องอาศัยอัลลอฮ์เนี่ย หัวใจสำคัญคือแสดงออกถึง อิฟติกอรอิลัลลอฮ์อาศัยอัลลอฮ์ ลิคอลาอิกุลูบิฮิม อันเนื่องมาจากว่าหัวใจของเขานั้น ตัดขาดหรือปราศจาก มินตะอัลลุกิ จากการที่ไป <coughs> ข้องเกี่ยวหรือผูกพัน บิซุครฟิดดุนยากับความสวยงามของดุนยา <coughs> ความเพลิดเพลินวาซีนะติฮะวาซีนะติฮะและความสวยงามของดุนยา เพราะว่าใจของเขานั้นอยู่กับอัลลอฮ์ไม่ได้ไป ยึดอยู่กับดุนยาทำให้ใจของเขานั้นมีความสะอาดมากกว่า วะซอฟาอิวะมาอิริมอันเนี้ยและซอฟาแปลว่าความสะอาด วะมาอิริมภายในคือหัวใจของเขาหัวใจของเขาสะอาดมากกว่าซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญทำให้ดุอามุสตะญับอัลลอฮ์จึงรักจึงเมตตาเขา ฟางกานะฮิมมุฮุมวาฮิดันดังนั้นฮิมมะความตั้งใจของเขาถึงเรื่องเดียวคือเรื่องกับอัลลอฮ์จดจ่อกับอัลลอฮ์ เพราะว่าเขาไม่สามารถจะพึ่งพิงเงินเขาไม่มีกำลังเขาน้อยทักษะเขาน้อยเขาจึงพึ่งพิงอัลลอฮ์มากดังนั้น คนที่อ่อนแอคนที่ ไม่เก่งเรื่องดุนยานะทักษะความสามารถเรื่องดุนยา คิดไม่ทันคนอื่นเขาความสามารถน้อยกว่าคนอื่นแต่ถ้าหากว่าเขามีทักษะในการขอดุอาอันนี้จะทำให้เขานั้นได้รับความสำเร็จมากกว่าคนที่เก่งกว่าด้วยซ้ำไป เพราะอะไรอ๋อเพราะสำคัญ สำเร็จไม่สำเร็จได้ไม่ได้อัลลอฮ์จะช่วยเหลือหรือไม่อยู่ที่ใครอยู่ที่ใครอยู่ที่อัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะช่วยเหลือคนที่อ่อนแออันเนื่องมาจากว่า เขานั้นแสดงออกถึงความ อ่อนน้อมกับอัลลอฮ์มากกว่าคนทั่วๆไป เขาต้องอาศัยอัลลอฮ์มากกว่าคนทั่วๆไป ดังนั้นพลังดุอาของเขา สภาพของเขาเนี่ย จึงเป็นที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงโปรดปรานเนี่ย แล้วเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานอัลลอฮ์ก็จะรับดุอา วะกัดอารอดะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิฮาซัลกอล ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการจุดประสงค์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในคำพูดนี้ ฮัลตุนซรูนะ วะตุรซะกูนะบิฎุอาฟาอิกุม พวกท่านนั้นจะไม่ได้รับชัยชนะพวกท่านจะไม่ได้รับริสกีนอกจาก ด้วยกับเหตุปัจจัยของคนที่มีความอ่อนแอ ความหมายคือในการขอดุอาของเขา ในการอิคลาสของเขาหรือสภาพการของเขานะ เนี่ยนบีกล่าวคำนี้มาเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่ออะไรล่ะ ฮับบอ เพื่อต้องการลด ซะดี ลดให้ท่านซะอัดบินวีวะกอสนั้นลด ฮับบอนะฮับบอซะดินรอฎิยัลลอฮุอันฮุลด ท่านซะอัดบินวะกอสอาลัตตะวาดุอีให้มีความนอบน้อมถ่อมตน จากการที่มีความรู้สึกว่าอ๋อด้วยกับอาศัยด้วยกับพละกำลังทักษะ หรือความชำนาญในการธนูนั้นนบีนั้นต้องการเตือนว่าจริงๆแล้วให้ลดสิ่งนี้ลง และให้มีความนอบน้อมถ่อมตน ว่านัฟยะและเป็นการปฏิเสธเป็นการ ว่านัฟยะและเป็นการปฏิเสธอัลกิบรอ อัลกิบรีนะ การตะกับบรการโอ้อวดโอหัง วัซะฮวีความโอหังแต่ความหมายใกล้เคียงกัน อันกุลูบิลมุมินีนกับหัวจิตหัวใจของผู้ศรัทธานะว่าจริงๆแล้วนั้นที่ชนะ อัลลอฮ์ให้ชนะนะ ผ่านความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผ่าน ทักษะความสามารถก็ใช่นะแต่ส่วนหนึ่งนั้นมันไม่ใช่เพียงแค่ทักษะความสามารถอย่างเดียวนะ มันมีปัจจัยอื่นที่มองไม่เห็นความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ความเมตตาของอัลลอฮ์บารอกะห์ที่อัลลอฮ์ให้เกิดขึ้นมา ฮัตตาลายะฮตะกิเราะห์ อะฮะดันอะฮะดันเพื่อไม่ให้คนหนึ่งคนใดเนี่ย ยะฮตะกิร ดูถูกดูแคลนคนหนึ่ง เพราะสิ่งที่ได้มานั้นผ่านความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ มันไม่ใช่ด้วยกับทักษะความสามารถทั้งหมดไม่ใช่แต่ด้วยของความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านการดูอา วะฟิลหะดีษในหะดีษนี้สอนอะไรกับเราล่ะอัลอิสติอานะตุบิดดุอาการขอความช่วยเหลือ บิดุอาผ่านการขอดุอาของคนที่มีความอ่อนแออาลานัสริให้ได้รับชัยชนะอาลัลอะดะกับศัตรู ใน สงครามครั้งหนึ่ง แม่ทัพของมุสลิมคือท่านกุตัยบะห์บินมุสลิม จะพิชิตกรุงคาบูลคือจะพิชิตประเทศอัฟกานิสถาน ในยุคนั้น ล้อมเมืองอยู่หลายเดือนเลยก็ไม่สามารถที่จะตีด่านเข้าไปได้ พยายามใช้ความพยายามใช้ทักษะพยายามของบรรดาทหารกลยุทธ์ต่างๆนานาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ หักเอาชนะได้นะ ท่านแม่ทัพกุตัยบะห์บินมุสลิมจึงไปเรียกทหาร ยศน้อยๆคนหนึ่ง ไปเรียกมานั้นทหารคนสนิทก็ไปเรียกขณะที่ไปเรียกเนี่ยก็ไปเจอว่าทหารคนนี้ กำลังขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิงวอนขอดุอากับอัลลอฮฺให้ได้รับชัยชนะ พอท่าน กุตัยบะห์บินมุสลิมเนี่ยได้เห็น ทหารคนนี้ซึ่งมียศต่ำกว่าเนี่ยทักษะความสามารถอื่นก็น้อยแต่ว่าดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วิงวอนขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เนี่ย และก็รู้กันดีว่าทหารคนนี้เป็นคนที่อ่อนแอ แต่เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความนอบน้อมถ่อมตนคุชัวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความเคร่งครัด พอไปเรียกมาแล้วแล้วก็เห็นว่าคนนี้อยู่ในขณะการขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านจึงมั่นใจเลยว่าครั้งนี้จะได้รับชัยชนะและครั้งนี้ก็ได้รับชัยชนะอย่างแท้จริง เพราะว่าอะไรเพราะจริงๆแล้วนั้น ชัยชนะมันไม่ได้อยู่เพียงแค่ว่ากำลังทักษะความสามารถอย่างเดียวไม่ใช่นะแต่ด้วยกับดุอาและโดยเฉพาะดุอาของคนที่มีความอ่อนแอเนี่ย คนดุอาของคนที่อัลลอฮ์ทรงรักน่ะ ดุอาของคนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงรักดุอาของคนซอเลห์ ดุอาของคนดีๆดุอาของวะลียุลลอฮ์ ดุอาสิ่งต่างเหล่านี้มีพลังนะ ให้ขอความช่วยเหลือนะผ่านขอดุอาคนอ่อนแอเนี่ยให้คนทุพพลภาพขอดุอาให้นะให้คนแก่ขอดุอาให้ ให้คนที่อยู่ ในสภาพที่อ่อนแอแล้วก็มีความเคร่งครัดเนี่ยขอดุอาให้ อันนี้เป็น คำสอนจากหะดีษนี้นะทำไมล่ะให้พวกเขาขอดุอาให้เลอันนันนัสรอก็เพราะว่าชัยชนะด้วยความสำเร็จต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอินนามาฮุวะมินอินดิลละอันนี้ขีดเส้นใต้เลยนะมาจากอัลลอฮ์เนี่ย เราจะสำเร็จสิ่งใดก็ตาม อยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา ผ่านปัจจัยผ่านเหตุ แต่จริงๆแล้วอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่าอิฮริสอะลามายันฟะอุกะ จงทำสุดฝีมือทำทักษะความสามารถเท่าที่สามารถจะทำได้ วัสตะอินบิลลาห์สองขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือปัจจัยสำคัญเลยปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในและการขอดุอากับอัลลอฮ์เนี่ย ก็รวมถึงว่าการให้คนที่เขามีความอ่อนแอขอดุอาให้ ให้คนอื่นขอดุอาให้ก็ได้ให้พ่อแม่ขอดุอาให้ ให้ครูขอดุอาให้ให้คนที่มีความเคร่งครัดขอดุอาให้มันจะเป็นทางลัดหนึ่งให้เราได้รับความสำเร็จนะ อย่าไปยึดอย่าไปติดอยู่กับทักษะความสามารถของตนเองตนเองเก่ง ตนเองมีความสามารถความสำเร็จเกิดขึ้นจากน้ำมือของตนเองบุคคลเหล่านี้นั้นวิบัติมามากน้อยเท่าไหร่แล้ว ฟิรอูนมันตะกับบรมันโอหังมันเก่ง สุดท้ายมันก็จบชีวิตอย่างน่าอัปยศอโศ กอรูนฮามาน แต่มีความร่ำรวยยึดติดอยู่กับทักษะความสามารถของมัน อัลลอฮ์ให้คนไปเตือนกอรูนฮามาน บอกว่าให้ขอบคุณอัลลอฮ์นะทรัพย์สมบัติที่ได้มาเนี่ยปัจจัยต่างๆนะอัลลอฮ์ ให้มานะ แต่มันตะกับบรมันโอหังมันบอกไม่ใช่นะมันเป็นทักษะความสามารถของมันเนี่ยเป็นความคิดความอ่าน ของมัน เสร็จแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ให้สิ่งต่างๆที่มีนั้นถูกธรณีสูบไปเลย นี่เตือนเราเลยว่าจริงๆแล้วอย่าไปยึดกับสิ่งนี้อย่าได้ตะกับบร อย่าได้มีความรู้สึกว่าเราเหนือกว่าคนอื่นและไปข่มคนอื่น แต่รู้ว่าอ๋อความสำเร็จอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ให้มาผ่านมานี่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ก็ไม่ได้นะ นั่นคือนบีสุลัยมานถ้าพูดถึงคนที่เก่งที่สุดก็คือนบีสุลัยมาน ได้ทั้งหมดเลยดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์ให้นบีสุลัยมาน ฟังภาษานกได้บังคับยินได้สามารถให้ยินมารับใช้ได้ แต่สิ่งที่นบีสุลัยมานมีอยู่คืออะไรนบีสุลัยมานไม่ได้ตะกบฏนบีสุลัยมานบอกว่าฮาซามินฟัฎลิร็อบบี อันนี้เป็นความประเสริฐที่อัลลอฮ์ให้กับฉันมานะหมายว่าไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้ถือตนเองแต่ว่านิสบะห์เชื่อมไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลา ข้อนี้สอนเรามากเลย และอันนั้นนัสรอเพราะชัยชนะด้วยความสำเร็จต่างๆที่เกิดขึ้นอินนามาเป็นการเน้นย้ำแท้จริงแล้วหัวสิ่งนั้นมินอินดิลามาจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ ฟะลายัมบะกีลิอติมาดุฟีฮิดังนั้นจึงไม่เหมาะสมไม่คู่ควรที่จะไปยึดในความสำเร็จฟีฮิไอฟินนัสรี อย่าไปยึดความสำเร็จอันนั้นอาลามุยัรรดะติลกูวะอัลอัสกริยะ ยึด เพียงลำพังกับ ความสักกูวะกับแสนยานุภาพหรือกำลังทักษะอัลอัสกริยะทางด้านทหาร ถ้าในการสงคราม มันไม่ได้มีเพียงแค่ว่า แสนยานุภาพ ทางทหารอย่างเดียวไม่ใช่ สงครามหลายๆสงครามในยุคของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มุสลิมด้อยกว่าทั้งจำนวนทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ ทั้งทักษะในการรบ ด้อยกว่า แต่เกือบทุกครั้งมุสลิมได้รับชัยชนะก็เพราะอะไรก็เพราะว่าการช่วยเหลือที่มาจากอัลลอฮ์สงครามบาดัรสงครามอูฮุดสงครามกอดิซียะห์ หลายๆสงครามเลยนั่นขึ้นอยู่กับข้อนี้ แต่บางครั้งถ้าหากว่ามุสลิมไปยึดติดกับกำลังกับอะไรกับปัจจัยภายนอกอย่างเดียว เช่นสงครามฮุเนน วะเยามะฮุเนน อิซอะญะบัตกุมกัสเราะตุกุม สงครามฮูเนนพวกท่านมีกำลังมากกว่าศัตรูทำให้พวกท่านนั้นมีความกระหยิ่งแต่ยึดว่าความสำเร็จนั้นอยู่ที่กำลังไม่ได้อยู่ที่อัลลอฮ์ สงครามครั้งแรกนั้นมุสลิมก็ได้รับการพ่ายแพ้ อาวิลบูตูและอย่าไปยึดติดลำพังเพียงแค่ความกล้าหาญ วัชชุยาวัชยาอะและก็ บูตูละวัชยาอะและความกล้าหาญความหมายใกล้เคียงกัน ว่าอินนามาแต่แท้จริงแล้วเรื่องที่ถูกต้องยัมบากี สมควรเหมาะสมอาลิอติมาดอัลลอฮ์ขีดเส้นใต้ตัวนี้ยึดกับอัลลอฮ์ สำเร็จอยู่ที่อัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้อันนี้ พออยู่ที่อัลลอฮ์แล้วมันทำให้เรานั้น คลายจากการหยิ่งจากการยึดถือตนเอง อัลลอฮ์ให้มา วัลอิคราร และยัมบากีสองให้เขามากๆมีนัตตะดัรรุอีจากการนอบน้อมถ่อมตนกับอัลลอฮ์ วะลิจติฮาดฟิดดุอาและมีความ ขยัน ในการขอดุอาให้เยอะ นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรู้ปัจจัยเรา ว่าความสามารถทักษะอย่างเดียวมันไม่พอหรอก แต่มันต้องควบคู่การขอดุอากับอัลลอฮ์ ขาดอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้ ให้อยู่สองสิ่งนี้อยู่ร่วมกัน แล้วก็เหนืออื่นใดคือ ให้เราได้มั่นใจให้เราได้รู้สำนึกว่าจริงๆแล้วนั้น สำเร็จไม่สำเร็จได้หรือไม่ได้รอดหรือไม่รอดมันอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราต้องทำโดยทำสองอย่างเนี่ย ทำสุดฝีมือพยายามก่อนเท่าที่สามารถจะทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นแต่ว่าดุอานั้นให้มันสุดฝีมือให้มันเต็มที่ เสร็จแล้วก็มอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นนะ นั่นคือสิ่งที่หะดีษนี้บอกกับเราสอนกับเรานะผ่านสิ่งที่เกิดขึ้น ท่านนบี กล่าวว่าฮัลตุซารูนะวะตุรซะกูนะอิลลาบิดุอาฟาอิกุมพวกท่านนั้นจะไม่ได้รับชัยชนะหรือความสำเร็จ และจะไม่ได้รับริสกีนอกจากผ่านความอ่อนแอภาวะจริงๆแล้วนั้น ความสำเร็จนั้นอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน